สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนพบเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมช่องจริงจังกับเรื่องแดกวันนี้นะครับก็พาเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ มากันที่ บางแวกนะครับก็ตรงนี้เป็นสี่แยกบางแวกนะครับเพื่อนๆ เป็นถนนจรัญสนิทวงศ์ซอย13นะครับตัดกับ สาย1นะครับเพื่อนๆหน้าทางเข้าเลยนะครับแยกบางแวกเลย ร้านนี้นะครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานะครับในฮั้ว มีที่จอดรถได้นะครับข้างร้านนะครับเพื่อนๆแต่ถ้ามาตอนเที่ยงเนี่ยคนแน่นๆนะครับที่จอดรถจอดได้ประมาณ10กว่าคันนะครับก็จะเต็มนะครับสามารถเข้าไปจอดในซอยนะครับเพื่อนๆ แล้วเดินมานะครับ ก็จะเป็นซอยวัดตะล่อมนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปจอดในซอยนี้ได้เลย ทั้งซอยนะครับแต่ให้จอดเข้าไปลึกๆหน่อยนะครับเพราะด้านนอกเนี่ยรถเข้าออกเยอะ เขาก็จะหลบหลีกกันลำบากนะครับให้เพื่อนๆเข้าไปจอดด้านในหรือว่าขับไปจอดในวัดเนี่ยสถานที่ในวัดนะครับที่จอดเยอะมากเพื่อนๆก็เดินออกมานะครับ สี่แยกบางแวกนะครับเพื่อนๆ ฮั้วลูกชิ้นปลาบุฟเฟ่นะครับเพื่อนๆ หัวละ80 บาท สั่งกี่ชามก็ได้ ตักกี่รอบก็ได้ สั่งกี่ชามไม่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆเจอกับ ลูกชิ้นนะครับที่เขานึ่งไว้ให้ร้อนๆนะครับ เพื่อนๆจะชอบลูกชิ้นแบบไหนก็ตามนะครับเพื่อนๆสามารถไปเลือกตักได้เลย เมนูนะครับมี10กว่าเมนูนะครับเพื่อนๆทั้งลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นกุ้ง โหเยอะมากๆนะครับเพื่อนๆก็เพื่อนๆเข้ามาในร้านครับก็จดรายการนะครับแล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่นะครับ อ่านกฎกติกาให้ดีนะครับเพื่อนๆเพื่อจะได้ไม่ทำผิดกฎกติกาของเขานะครับโดยรวมแล้วนะครับสำหรับร้านบุฟเฟ่ต์นะครับทานหมดทานเกลี้ยงก็ถือว่า จ่ายตามราคาที่กำหนดนะครับเพื่อนๆแต่ร้านนี้นะครับเขามีพิเศษคือห้ามทาน เอาน้ำจิ้มนะครับมาปรุงในถ้วยก๋วยเตี๋ยวหรือถ้วยใหญ่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เห็ดหูหนูเห็ดหูหนูขาวนะครับทีเด็ดเลยนะครับแล้วก็นี่ครับทีเด็ดอันนี้เลย ลูกชิ้นกรอบเป็นลูกชิ้นกุ้งนะครับทอดกรอบโหเนี่ยนะครับเมนูเด็ด ต่อมาครับก็เป็นลูกชิ้นกุ้งนะครับเพื่อนๆ เป็นลูกชิ้นกุ้ง ถัดมาก็จะเป็นลูกชิ้นแคะนะครับเป็นลูกชิ้นแคะแบบทอดนะครับเพื่อนๆเต้าหู้ทอด แล้วก็เป็นลูกชิ้นปลาลักบี้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับเพื่อนๆชอบแบบไหนตักกันได้ตามอำเภอใจเลยนะครับเพื่อนๆ80 บาท คุ้ม มากๆเลยนะครับแต่เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับว่าความอร่อยมันระดับไหน แล้วก็จะมีลูกชิ้นแคะเพียวๆนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ มีชามให้ต่างหากนะครับตรงบาร์ลูกชิ้นนะครับสามารถหยิบชามนะครับแล้วก็ตักได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับแล้วก็อันนี้นะครับเป็นลูกชิ้นปลานะครับเพื่อนๆนี่ลูกชิ้นปลานะครับ ร้านนี้เขาใจกว้างมากๆราคาหัวละ80 บาท ตอนแรกผมก็คิดว่าจะเป็นแบบแนวแบบว่าสั่งก๋วยเตี๋ยวนะครับไม่อั้นแต่นี้ลูกชิ้นไม่อั้น ก๋วยเตี๋ยวก็ทานได้ไม่อั้นนะครับแต่ทานสั่งกี่ชามก็ได้กี่แบบก็ได้แต่เพื่อนๆต้องทานให้หมดเท่านั้นนะครับ น้ำไม่เป็นไรครับต้องเนื้อทั้งผักทั้งเส้นต้องทานให้หมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวฮือกล้วยนะครับ ฮือกล้วยนะครับจะมีทั้งแบบฮือกล้วยนึ่งแล้วก็ฮือกล้วยทอดนะครับ เมนูความอร่อยมีเยอะมากๆนะครับวันนี้ก็สั่งมา4ชามนะครับเพื่อนๆ เป็นเส้นบะหมี่เปาะก็มีนะครับบะหมี่เปาะต้มยำอันนี้เป็นเล็กเย็นตาโฟนะครับ แล้วก็วุ้นเส้นต้มยำแห้ง แล้วก็บะหมี่เปาะโฟแห้ง4ชาม หัวละ80 บาทเท่านั้นคนละ2ชามนะครับง่ายๆนะครับเพื่อนๆนี่เราก็เอาลูกชิ้นที่เราตักมาโปะลงไปนะครับ
Wow.
เครื่องปรุงก็เลือกใช้แต่วัตถุดิบดีๆทั้งนั้นเลยนะครับแถมมีพริกไทยตั้งไว้ให้ที่โต๊ะใส่กันได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับเพื่อนๆผงวิเศษนะครับยิ่งใส่ยิ่งอร่อยผมเนี่ยชอบมากๆรสชาติเผ็ดร้อน วันนี้ก็มาทานกับผู้ร่วมอุดมการณ์ในการทานเหมือนเดิมนะครับ พี่หลังนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ แค่ น้ำส้มพริกดองปั่นเนี่ยกินขาดแล้วครับใช้พริกเหลือง พริกเหลืองมันจะมีความหอมนะครับแล้วก็มีความเผ็ด กำลังดีนะครับเพื่อนๆ มันจะเรียกว่าเผ็ดแบบเผ็ดร้อนนะครับพริกเหลืองมันมีความเผ็ดและมันหอมด้วยนะพริกเหลืองเนี่ย แถมราคาแพงกว่าเพื่อนเลยนะครับตัวพริกเหลือง แล้วก็ตัวพริกป่นนะครับ ร้านนี้นะครับขอเตือนเลยนะครับเพื่อนๆเผ็ดมากๆหอมมากๆอย่าใส่เยอะนะครับใส่พอประมาณพอ สำหรับพี่หลังก็เลือกมาทานเป็น บะหมี่เปาะแห้งเย็นตาโฟโอ้โหซอสเย็นตาโฟร้านนี้อร่อยมากๆ สำหรับผมนะครับก็เป็นบะหมี่เปาะยำนะครับ เส้นบะหมี่เปาะมันจะมีความเหนียวนุ่มนะครับ แจ่มเลยนะครับเพื่อนๆ ในก๋วยเตี๋ยวนะครับประกอบด้วยเส้น ผัก ทีเด็ดพิเศษนะครับก็จะเป็นตัวเกี๊ยวปลานะครับชามละ2ตัวส่วนลูกชิ้นนะครับเพื่อนๆตักเองตามอัธยาศัยเลยครับจะเอาอะไร ทีเด็ดของก๋วยเตี๋ยว1ชามเนี่ยคือจะมี ตัวเกี๊ยวปลา เกี๊ยวปลาเขาอร่อยมากๆผมนี่อยากจะเบิ้ลเกี๊ยวปลานะครับแต่ถ้าสั่งก๋วยเตี๋ยวมาก็กลัวจะทานไม่หมด วันนี้ก็จัดไป2ชามนะครับมีตาลอยเลยนะครับเพื่อนๆอร่อยมากๆทั้งอร่อยกินแล้วมันเพลินด้วยกินแล้วมันแบบอยากทานอีกอยากทานอีก และราคาแค่80บาทเท่านั้น แต่เรามัน ได้แค่นี้ก็สุดแล้วนะครับเพื่อนๆซูดเส้นมันๆกันไปก่อนนะครับ เนี่ยครับเห็ดหูหนูขาวอร่อยมากๆสดๆใหม่ๆนะครับเพื่อนๆเห็ดหูหนูขาวนะครับก็ราคาเนี่ยไม่ใช่ย่อยเลยนะ เอามาเป็นบาร์ฟรีแบบนี้โอ้โหใจถึงมากๆเลยร้านนี้ และบุฟเฟ่แค่หัวละ80บาทเท่านั้น หัวละ100หัวละ150ผมยังว่าไม่แพงนะคุ้มมากๆเลย ลูกชิ้นปลาแบบเน้นๆอร่อยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆลองมาทานกันดูนะครับ ฮั้วลูกชิ้นปลาบุฟเฟ่80บาท อันนี้เป็นสาขาแยกบางแวกนะครับ ฮั้วลูกชิ้นปลาบุฟเฟ่เนี่ยมีหลายสาขามากๆตอนนี้กำลังเป็นกระแสมาแรงเลยนะครับคือลูกชิ้นเขาอะ ราคา80บาท รสชาติแต่ละอย่างนะครับสำหรับผมเลยนะคือแบบอร่อยมากๆและ มันเป็นแบบอะไรอ่ะคือแต่ละลูกชิ้นเนี่ยมีความอร่อยแตกต่างกันออกไปเลย และความหอมนะครับ หอมกลิ่นเนื้อปลา ไม่คาวเลยและอร่อยมากๆด้วยและลูกชิ้นนะครับมีความกรอบเด้ง สะใจมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับทั้งอิ่มทั้งอร่อย ทั้งสะใจกับราคา80 บาทโอ้โห ไม่รู้เขาเปิดมาได้ยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ได้เป้าหมายแล้วนะครับเพื่อนๆไม่ต้องไปหาแล้ว
อร่อยนะ
นึกถึงก๋วยเตี๋ยวปลานะครับมาร้านนี้จบเลย
สั่งก๋วยเตี๋ยวมันจะมี
นี่ถ้าอยู่ใกล้ๆบ้านนะผมว่ามีโดนเกือบทุกวันนะครับราคา 80 บาทแบบนี้
อะไรอะ เกี๊ยวปลา
ผมชอบทานอยู่แล้วด้วยก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเนี่ย
อันนี้พิเศษคือเกี๊ยวปลา อยู่ในก๋วยเตี๋ยว
ครับอันนี้เป็นตัวเกี๊ยวปลานะครับเพื่อนๆตัวเกี๊ยวปลานะครับตัวที่ห่อเกี๊ยวเนี่ยมีความแบบหนึบหนับเด้งกรอบ
เกี๊ยวปลาอร่อย
และไส้นะครับอร่อย
จานละตัว
มากๆเลยนะครับเพื่อนๆ เป็นร้านที่ใช้คำว่าอร่อย
เกี๊ยวปลาอร่อยมากๆ
คำว่าคุ้มเวอร์เวอร์ สะใจมากๆเลยนะครับนี่นะครับเพื่อนๆเกี๊ยวปลานะครับก็จะมี2ตัวใน1ชามนะครับสำหรับก๋วยเตี๋ยวที่สั่งไปนะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับเราจด รายการเสร็จเรียบร้อยเนี่ยส่งให้เจ้าหน้าที่นะครับแล้วเขาจะประกาศเรียกชื่อโต๊ะ ของเพื่อนๆที่เพื่อนๆนั่งอยู่นะครับแล้วก็เพื่อนๆก็เดินไปรับนะครับก๋วยเตี๋ยวมา ทานนะครับเพื่อนๆแล้วก็ ไปนั่งเนี่ยเสร็จปุ๊บนะเพื่อนๆเดินไปตักลูกชิ้นได้เลยนะครับเพื่อนๆจะทานลูกชิ้นรอก๋วยเตี๋ยวตามสบายเลยนะครับเพื่อนๆแต่อย่าทานเยอะนะครับ ตักมาแต่พอประมาณที่ท่านทานได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยครับดูเกี๊ยวปลานะครับเพื่อนๆ
พริกเผ็ดมากเลย
ไส้แน่นๆนะครับและตัวเกี๊ยวนะครับมีความหนึบ
พริกโคตรเผ็ดเลย
หนับ อร่อยมากๆอร่อยยันแป้งเกี๊ยวอะครับเพื่อนๆโคตรเด็ดคือเป็นร้านที่แบบว่าทั้งคุ้มทั้งอร่อย และเครื่องปรุงก็ไม่ใช่ขี้เหร่นะครับคือเป็นเลือกวัตถุดิบดีทุกๆอย่างเลยนะครับเพื่อนๆร้านกันครับก็มีที่นั่งกว้างขวางหลายโต๊ะเลยสามารถมานั่งได้แต่ตอนเย็นกับตอนเที่ยงคนแน่นมากๆนั่งรอต่อคิวนะครับเพื่อนๆผมเคยมาตอนเย็นแล้วรอบหนึ่งนะครับแต่ว่า มันคิวยาวนะครับเลย2 ทุ่มไปนะครับเขาก็ปิดคิวนะครับเพื่อนๆร้านนี้นะครับเปิดขายจนถึงประมาณ3 ทุ่มนะครับแต่2 ทุ่มเนี่ยเขาปิดคิวแล้วนะครับเพราะคิวแน่นมากๆช่วงเย็นมีคนเป็นแบบ ร้อยๆเลยนะครับเผลอๆจะถึงพันเอานะครับเพื่อนๆคนแน่นมากๆช่วงเย็นพีคสุดๆทั้งตอนเที่ยงทั้งช่วงเย็นเนี่ยคือพีคคนแน่นมากๆ80 บาทเลิกงานมาทานก่อนเข้าบ้านนะครับโอ้กลับบ้านไปนอนผึ่งพุงสบายใจเลย
มีถ้วยน้ำจิ้มไหม มี พี่ไปปรุงเองอ่ะ
อันนี้นะครับก็ตักมาเป็นรอบ2แล้วนะครับเพื่อนๆลูกชิ้นปลาถ้วยใหญ่ๆแน่นๆแบบนี้
กรอบอร่อย แกะแล้วทอดใหม่ๆเลยนะ
ตักคนละถ้วยก็ได้นะครับลูกชิ้นปลานะครับเพื่อนๆทางร้านเขาไม่ว่าแต่ต้องทานให้หมดชิ้นหนึ่งนะครับถ้าทานไม่หมดก็5 บาทเท่านั้นเอง คุ้มนะครับสำหรับผมนะครับ5บาทกับ5บาทนี่ผมใส่ถุงกลับบ้านเลยคุ้มมากๆ5บาทเท่านั้นเองลูกชิ้นอร่อยมากๆบอกเลยนะครับเพื่อนๆเด็ด เด็ดสุดๆไปเลยนะครับและน้ำซุปนะครับเพื่อนๆบอกเลยว่าไม่ขี้เหร่เลยนะครับมีความหอมตัว อะไรเขาเรียกเป็นหอมตัวหัวเชื้อของเขานะครับลูกชิ้นปลาก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเนี่ยเขาจะมีหัวเชื้อนะครับหัวเชื้อตัวน้ำซุปนะครับ หอมอร่อยมากๆน้ำซุปกระดูกหมูแบบเข้มข้น ซดไปนี่รู้เลยนะครับทั้งกลิ่นทั้งรสชาติเนี่ยมันแบบ มันจะเชงเชง มันจะมีความกลมกล่อมนะครับคือทานแล้วมันสดแล้วมันสดชื่น ชื่นใจจริงๆเลยนะครับสำหรับร้านนี้เนี่ยคุ้มอร่อยเวอร์
เดี๋ยวกลับ
80 บาท
เข้าวัดกำแพงนะเอาชา
กล้าทำมาได้ยังไงนะครับนับถึงคนแบบ
อ๋อ ร้านเดิมอ่ะ
คนทำคนริเริ่มกับ ร้านแฟรนไชส์แบบนี้นะครับคือแบบ
นี่มันวัดชื่อวัดอะไรวัดเท้าเตี้ย
ทั้งคุ้มทั้งอิ่มแบบว่า คือ win-win กันทั้งคู่นะครับร้านก็ได้กำไรคนทานนะครับเสียตังค์แต่ก็ได้กำไรนะครับเพื่อนๆทานแบบ
ข้างล่างเป็นเห็ด
แข็งน้ำแข็งสอง
คุ้มนะครับเพื่อนๆ
เห็ดนะ โคตรอร่อย
คนทานน้อยก็คุ้มเพราะมันมีความอร่อย
อย่างชอบเลยเห็ดเนี้ย
ทุกอย่างนะครับมันแบบเข้ากันแบบลงตัวมากๆเลยนะครับนี่ อันนี้ก็มาทานตัวเห็ดหูหนูขาวนี่อร่อยมากๆนะครับยิ่งแบบ ลงไปแช่น้ำซุปนะครับน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว ซอสเย็นตาโฟหอมๆหวานๆ โคตรเด็ดนะครับเพื่อนๆแล้วมาตัดเปรี้ยวตัดเผ็ดด้วยน้ำส้มสายชูปั่นพริกเหลืองโอ้โห เด็ดมากๆอันนี้ก็เป็นลูกชิ้นกุ้งนะครับเพื่อนๆนี่ครับ มาเป็นแถวเลยนะครับเพื่อนๆแฝดสาม ลูกชิ้นแคะเต้าหู้กรอบ ก็ต้องรีบทานก๋วยเตี๋ยวให้หมดก่อนนะครับเราจะได้รู้กำลังความสามารถในการทานของเรานะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราจะเล่นลูกชิ้นปลาทานเล่นกันต่อหรือว่าจะจบงานดีก็ว่ากันไปนะครับ โคตรคุ้ม และอร่อยด้วยนะครับเพื่อนๆคือไม่ได้ถูกอย่างเดียวนะครับ ทุกอย่างนะครับ มันแบบคุณภาพของเขาว่าคุณภาพดีๆนะครับลูกชิ้นนี่แบบ ทั้งกรอบทั้งเด้งทั้งอร่อย แล้วไม่ได้มีแค่อย่างสองอย่างนะครับมีเป็น10อย่างนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีทั้งลูกชิ้นปลา กลมนะครับแล้วก็ลูกชิ้นปลาลักบี้นะครับ ฮือกล้วยแบบนึ่งนะครับแล้วก็ฮือกล้วยแบบทอด ลูกชิ้นแคะเนี่ยก็มีแบบ3 แบบเลย
ไอ้นี่กินเปล่าๆเค็ม
ทั้งลูกชิ้นแคะเพียวๆนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ลูกชิ้นแคะแบบทอด เต้าหู้ทอดนะครับแล้วก็ลูกชิ้นแคะแบบเต้าหู้นึ่งนะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมีเห็ดหูหนูขาว เยอะมากๆ มีเป็น10กว่าอย่างครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับน้ำซุปไม่ขี้เหร่เลย ผมซดน้ำซุปจนหมดถ้วยเนี่ยกำลังลังเลอยู่ว่า อยากจะเบิ้ลก๋วยเตี๋ยวเพื่อจะทานตัวเกี๊ยวปลา แต่ก็กลัวว่าตัวเองจะทานไม่หมด ก๋วยเตี๋ยวทานไม่หมดปรับแค่10บาทโอ้โหเพื่อนๆครับ โคตรใจดีสุดๆก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งนะครับ ราคาก๋วยเตี๋ยวที่ซื้อกันข้างนอกก๋วยเตี๋ยวปลาเดี๋ยวนี้เอาแบบถูกๆเลยนะครับ
อยากเบิ้ลบะหมี่แห้งอีก
50 บาทแล้วนะครับเพื่อนๆก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาขั้นต่ำก็50 บาทแล้ว
ไม่ไหวละ ลูกชิ้นนี่ก็เหนื่อยละ มันมีเกี๊ยวปลาไงใช่ป่ะ
ยิ่งไปเจอร้านดังๆแพงๆนะจานเป็นร้อย
ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
แต่เนี้ยทานไม่หมดปรับ10บาท ผมสั่งมาแล้วผมทานไม่หมดผมก็ปรับผมแค่10บาทโอ้โหโคตรคุ้ม คือเป็นร้านที่ใจกว้างมากๆเลยนะครับวินวินกันทั้งคู่ทั้งลูกค้าผู้ทานผู้บริโภคนะครับแล้วก็ผู้ขายก็ได้กำไรนะครับถึงแม้จะกำไรน้อยแต่กำไรนาน กำไรน้อยกำไรนานกำไรมาก ใช่ไหมครับเพื่อนๆ
หมดไปสี่จาน
ตาม step เลยนะครับคือเขาร้านเขาคนแน่นทั้งวันนะนี่ผมมาทานตอนบ่าย
ตาลอยเลย
3แล้วนะครับเพื่อนๆโต๊ะเต็มนะครับแต่ก็ยืนรอสักพักหนึ่งก็ได้ทานนะครับ นี่ถ้าเป็นช่วงเย็นนะครับรอกันเป็นร้อยๆยืนจนเป็นแถวเลยเพื่อนๆมาเห็นอย่าตกใจนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ในฮั้ว80 บาททานได้ทุกอย่างในร้านยกเว้นน้ำนะครับเพื่อนๆน้ำก็ต้องมาหาทานเองก็มาจบกันด้วยตัว น้ำชาไข่มุกไทอีนะครับร้านนี้นะครับเป็นขวัญใจผมเนี่ยผมทานตั้งแต่สมัยเด็กๆตั้งแต่ยังไม่มีร้านดังๆเข้ามาเปิดกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพื่อนๆร้านนี้เนี่ยแหละ ต้นตำรับ ตัวชาไข่มุกไต้หวันแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วดูนะครับ มาทีไรไม่เคยสั่งแบบใส่น้ำแข็งเลยนะครับเพื่อนๆแล้วดูตักให้เต็มแก้ว คุ้มเวอร์เวอร์และไข่มุกร้านไทอีนะครับหนึบหนับหอมอร่อย จัดไปเต็มคาราเบลนะครับเพื่อนๆก็4แก้ว100บาท มันจะมีแก้ว3ไซส์นะครับ15บาท20บาทแล้วก็25บาทแก้วใหญ่สุดนะครับเพื่อนๆร้านนี้นะครับชาก็หอมหวานมันเข้มข้นเลย และตัวไข่มุกก็เหนียวนุ่มหนึบหนับอร่อยมากๆแช่เย็นเจี๊ยบ เพื่อนๆจะชอบทานแบบใส่น้ำแข็งหรือไม่ใส่น้ำแข็งก็ได้นะครับแต่ผมสั่งประจำไม่ใส่น้ำแข็งนะครับและเขาแช่ชา ไว้นะครับมันเป็นวุ้น มันอร่อยอยู่แล้วไม่ต้องใส่น้ำแข็งนะครับใส่น้ำแข็งมันก็ยิ่งจืดลงนี่ผมสั่งทีไรไม่เคยใส่น้ำแข็งแล้วดูตักให้เต็มแก้วแบบนี้ ถ้าเป็นร้านทั่วไปสั่งแบบไม่ใส่น้ำแข็งเขาก็ตักให้แก้วเดียว ร้านนี้นะครับรับรองนะครับตักให้เต็มคาราเบลอร่อยสะใจหวานมันหอมอร่อยกินแล้วดีดได้อยู่ได้ทั้งวันเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปที่ผมทำในวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆทุกๆคนกันไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับสำหรับการรับชมและติดตามไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย